ป๊าดโถพี่น้องจ้า โคตรเฮ็ดโคตรเฮ็ดจ้าอันบ่เคยเห็นไงปานนี้ยักเทือพี่น้องเอ้ย มามึงเอา มันอีหยังล่ะนี่ โอ้ยสเตนซบกับสเตนคักโพดคัก
ดอกอ่อนๆค่ะ
อืมงามเนาะปิดไว้มันเถอะออกไหม ปาดขาพร้อม โอ้ยงามเนาะ
ละอ่อนเนาะ
ค่ะ ฉันคือไปเสือกเลี้ยวไปเส้นนั่น หามันนี่ก็ได้
แม่นเธอเธอก็ว่าเบิ่งฉันเสียฉันว่า
<laughs> ฉันพอเห็นหง บ่ได้แล้ว ได้อันเดียวจ้า โอ้นี่อันหนึง ปาดขามายาวค่ะแต่พี่น้อง เอาไม่หยังงางเข่าคืออวยออกค่ะ อวยหาแตะสเตียนศพ ป้าดพี่นะ เห็ดปวกก็บ่เอาเลยแมันบ่ค่ะ
เอาละค่ะ
เก็บเด้อค่ะ
เพราะว่าฉันก็ได้หมู่หนึงค่ะ
รุ่นนางงาม ฉันมัก หืมคุณพี่น้อง แตกตายค่ะ ขึ้นบ่ได้ก็มี
เตือนซบค่ะ
ใส่ค่ะ เอาฉันไปบ่ฮอด โอ้ยอย่าพึ่ง
สเตนโซฟก็น้ำตาลสเตนโซฟอีดีค่ะ เอาแสดงว่าค่ะนี่สเตนโซฟได้นี่เนาะ
โอ้ย กระจาย
กระจายค่ะ
โอ้ยฉันไปบ่ฮอดฉันฉันเลี้ยวแต่เห็นแต่อันนี้อ้ายพุ่นดอดของฉัน
เก็บไหม ใส่
ของฉัน นี่ของฉัน <laughs> นี่ของฉันเท่าแล้วฉันก็เอา เท่าแล้วฉันก็เอา เอ้ยมาเก็บเก็บเก็บ เร็ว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  มันสิบ่ทันรถ <laughs> เข้าเก็บรถสิบ่ฮับ
ฉันก็ย่างหาเนาะสูงนะ
ป้าเถอะ
ตรงนี้ก็เตียนอีดีอัน
โอ้ยอันนี้สเตนหัวน้ำตาลค่ะ มันมีหลายอย่างหลายแบบ มีสื่ออยู่
จ้า ตัดออก
ฉันเห็นแล้วมองนึง อันนั้นของฉันด้วยคุณ
อันใด
พูนขาวๆฉันจะไปเอาดอกหนึ่งอยู่หัน
เอาสองดอกเลย
เออ
มันบ่หล่นดอก
<laughs>
เธอก็เรียกเอางามแล้วเห็นว่าก็ได้
ฉันเอาหมดทุกอย่างมึงเนี้ย
บ่แม่นยางกายจะเต็มตัวมาสิเสือ
ใส่
นี่
เฮ้อ ตาอยู่ใส่
นั่น
ใส่
บ่แม่นดอกมั้ง
โอ้ย ฉันก็มาแตหันนี่ก็ว่าโพด
เก็บให้เก็บเปิดแล้วบ่
บ่เก็บให้แน่
แต่ไม่ยางไว้แล้วเราเนาะ
มึงแน่ขี้ลายอ้าย
อ๋อ
อย่าเหยียบ
ตาย
อย่าเหยียบ
อุ้ย
ขามันหัวมันกินค่ะ
เน่าแล้วค่ะ
ตายแล้ว โอ้ยพี่น้อง
เอาอยู่บ่อัน
เอาค่ะเอียงกันมุนเลยบ่
มันเน่าแล้วเนาะมึงเนี่ยเอาบ่นี่
ได้บ่โอ้ยแต่เสียดายแต่พี่น้อง ขากับบ่ได้แม่นบ่ค่ะ
บีเบิ่งสิค่ะคัน
บีบมึงให้แน่ได้บ่บ่ได้เลยแม่นบ่
อืมอืมย่างย่างหา
อือหือ เดี๋ยวเด้อค่ะ <laughs> นี่ของฉัน พ่นขึ้นไปเอาเพื่อนไทยขึ้นไปเอา ขึ้นไปเอา
ฉันว่าฉันที่มานี่แหละฮะนี่เห็น ฉัน ลูกแล้วโอ้ยเอาบ่นี่ขามันได้อยู่ได้อยู่
เอามาไหมปาดให้เร็ว
เอาแม่เธอ
ปาดให้แน่ของฉันฉันบอกว่านี่ของฉัน
ฮะ เจ๊เก็บเอาโลสันไปหาเดี๋ยวกันหาเลย
เออ ขึ้นไปพุ่นนั่นน่ะเห็นว่าพุ่นน่ะ
เห็นอยู่
เฮ้ยตายแล้วพี่น้องงานเฮ็ดกัน โอ้ยจะ ทันรถบ่เนาะ เฮ้ย พี่น้อง ปลาสเตนโซบค่ะ โอ้ยมึงเนี่ยพี่น้อง โอ้ยอันนี้ได้อยู่ค่ะ ได้ได้อันใหญ่ได้อยู่ เฮ้ย ฮาพี่น้อง บ่ได้ปาดขาเด้อค่ะเพราะว่า บ่มีเวลาเด้อพี่น้องเด้อ จึงไปปาดเฮียน เออ จ้า โอ้ยพี่น้องงานเฮ็ดกัน จังสี่ละจ้ะ มึงเนี่ยค่ะ งานเฮ็ดกันพี่น้อง งามจ้าพี่น้องจ้า เอาถุงออกมา
อืมเก็บเอาเลยเก็บเลยเก็บเลย
โอ้ย พูดนะ
เขาคงถือว่ามาหาพ่อดอกอ่ะไหม เพราะว่า
ถ่ายแล้ว เอาแค่นี้แหละค่ะ อันนี้บ่ได้
เป็นบ่น่ะเป็นฝุ่นฝุ่น
เออ
อ่ะ
ต้องไปปาดขาเฮียน
ย่างกินไปฝุ่นเด้อน่ะฝุ่นฝุ่นเต็มเลยเด้ คือเอานั่นกินไม่ใจ
เพี่ กองไม่ทัน
เออถ้าย่างเก็บเลยวันนี้มันหลายดี หลายอยู่ป่าเอาเป็นหลายเลย ฉันไม่เคยมาเที่ยวป่านี่ฉันรู้อยู่ว่า
ติ ญาติมึงพี่น้อง เห็ดเผิงหวาน เผิงหวานกะหลายพี่น้อง พุ่น โอ้ยเก็บเห็ดฝ่าวเด้อค่ะ เพราะว่าสิบ่ทันรถพี่น้อง นี่พี่นะ บ่ได้เอาเด้อจ้าพี่น้อง ไม่ว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่นะคะพี่น้อง เต็มอยู่ค่ะเห็ดเผิงหวาน ฮะ โอ้ยเสียดาย เธอพ่ออีกแล้วบ่ ตี เธอย่างตรงขึ้นไปข้างพุ่นเลยเด้อ เก็บเลยเก็บให้ฉันเลย โอ้ยฝ่าวน้ำเห็ดกล่องสั้นเหมือนมันหันพี่น้องขอโทษได้หลายด้วยจ้ะ โอ้ยอันบ่เคยมาปลานี่ มันก็บ่ไกลจากหนทางพี่น้องเห็ดมันออกก็ได้ นี่เนี่ยค่ะ อันฟ้าวหลายถิ่มของไปหันเลยพี่น้องคุณ ตายน้ำเห็ด นี่เนี่ยค่ะ ใส่ถุงเลยค่ะบัดนี้พี่น้อง อืมพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง โคตรเฮ็ดค่ะพี่น้อง มึงเด้อค่ะ ปื๊ดโถ มึงพี่น้อง แม่นี่ยังนี่ แม่นี่ยังล่ะนี่ ป๊าดโถพี่น้องจ้า โคตรเฮ็ดโคตรเฮ็ดจ้าอันบ่เคยเห็นไงปานนี้ยักเทือพี่น้องเอ้ย มามึงเอา แม่นี่ยังล่ะนี่ โอ้ยสเตนซบกับสเตนคักโพดคักโพ เธอมามึงอันนี้อ่ะ <laughs> เอาตังค์ไม่หันละค่ะ
ฉันหาหัวมันบ่เห็นอยู่นี่
<laughs>
คือหยัง
มามึงฉันฉันบ่รู้สิเฮ็ดจังใดไปจังใดดีฉันว่ามันมันกะละมังน่ะเธอ
ฉันก็มาอยู่เด้
ฮะ
มือสองมือฉันก็มาอยู่
เธอ
เออ เพราะว่าอันตอนฉันก็มาจอดอยู่เออ
ป้าดโถ
หาเบิ่งแล้วบัดนี้
มาโงยทั้งใจฉันหาแล้ว
ดีแล้วอันอ๋อได้อยู่
โอ้ยเธอ มันเอาได้เมิดไหม พูน่ะปาดค่ะ พี่หัวมันด้วยพี่
โอ้ยสิถึงมือฉันดิ
ตุน
เอาอยู่บ่แนวไง
เอาแนวมัน <laughs> มึงแน่พี่น้อง เฮ้อ โอ้เสียดายเนาะเธอเนาะ
อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ บ่มีอีกกี่อัน
บอฉันเลาะฉันฉันลงมาฉันก็เจอเลย
มื้อนั้นฉันได้อยู่หัน
มึงแน่มันรุ่นนี้คืออร่อยเลยได้รุ่นนี้ รุ่นเนี้ย <laughs> พุ่นนะ
โอ้โอ้ฉันเวียนหัว ญาติ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
มึงแน่ค่ะ
ไปย่างลงไปเบิ่งก่อนปะ
ไปโอ้เสียดายพี่น้อง เสียดายเสียดายบ่ได้เลยค่ะ อืม พี่น้อง เขากินเด้อจ้ะแต่ว่าอันบ่กิน <laughs> บรรยากาศเป็นตะมี่ค่ะ เป็นตะพ่ออีกค่ะ โอ้ยมึงพี่น้อง สวนมะกูมะกีกอยู่ค่ะ โอ้ยมึงเนี่ยใหญ่ยาวเวอร์ เวอร์อีกแล้ว น้ำหนทาง ขึ้นมาสูงสูงบ่มีเห็นบ่สิมีแต่อยู่เลาะตีน สิมีแต่อยู่เลาะตีนเขา ฟ้าบรรยากาศดีพี่น้องจ้า เป็นมึงว่ามันสิหอดใส่จ้าโอ้ย ตกลงน้ำด้วยตอนนี้ โอ้ยพี่น้องงามจ้ะ พุ่น วนๆไปเลยพุ่น ทำชมธรรมชาติพี่น้อง โอ้ยงามงาม บ่เคยมาเด้อจ้าทางนี้ โอ้ยงามงาม เห็ดมันก็สิอยู่ละตีนเขาทั้งไตพุ่นละจ้าพี่น้อง พุ่น เห็ดอยู่ข้างล่างป้าดพี่น้อง พุ่นป้าดตะดอกใหญ่ๆค่ะ ขออนุญาตเก็บค่ะ โอ้ยพุ่นนะ ป้าดโถมองเดียวสี่ ห้าหก ฮะ อีหยังค่ะ โอ้ตายแล้วข้าจะเอาเห็ดอันนี้บ่ท่านเขาพี่น้อง บรรยากาศเหมือนสเตนค่ะ เดี๋ยวอ้อมออกไปทั้งพุ่น ป้า โถ ป้าคือหมานแท้เธอ
มันเน่า อืม แพ้ขานได้อยู่
เอาได้ค่ะ เอาได้เอาได้รถมาแล้ว
เห็นปะ
แป๊บนึง ขึ้นแล้วอย่าไปน้ำทางไงมันออกในน้ำทาง โอ้ยขาได้ค่ะ ขาได้ขาได้ โอ้ย เท่าแล้วค่ะ
ตัวบ้างขายลูกเลย
บ่แมนถ้าเต้นซบบ่แมนว่างลูกลูกได้แม่ห้องลูกว่างนี่จาก
ไปไป ออกเนาะ
ออกออกออก